สวัสดีครับ มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็น ในเมื่อเหลืออีกกรอบหนึ่งนะครับ เราก็จะทำการเปิด ลุ้นเลขกันนะครับ กับจำปี กรมตำรวจนะครับ เป็นรุ่นลาภผลภูลทวีปราบศัตรูพินาศนะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นตากรมตำรวจนะครับ ก็มาลุ้นเลขกันแล้วกันว่ามีว่าเราได้เลขอะไรนะครับ นี่เป็นซีนเดิมจากวัดนะแต่ผมจะแกะวันนี้เลยนะครับในเมื่อคลิปที่แล้วเราใส่ตัวรับขวัญศิษย์ไปแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมลอง อองค์นี้นะครับ เป็น เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ หลวงพ่อช้างวัดจุกกระเชอปลุกเสกนะครับ แต่ออกที่วัด วัดเจดีงามจังหวัดสระบุรีนะครับ เหรียญนี้เป็นลงยาหน้าหลัง masterpiece นะครับ ลงยาม่วงนะครับ หน้าหลัง masterpiece นะครับ คือถ้าเป็นลงยา ธรรมดา เดี๋ยวให้ดูนะครับ ลงยาธรรมดาเนี่ย จะลงยาแต่ด้านหน้านะครับ ด้านหลังจะไม่ ด้านหลังจะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือไม่ลงยานะครับ แต่เหรียญเหรียญเนี้ยจะพิเศษหน่อยนะครับ ก็คือ ลงยาหน้าหลังนะครับ แล้วก็เป็นยา masterpiece จะเห็นว่าจะมีเหลือบดำ คล้ายๆลายพรางนะครับ ลาย เอ่อเขาเรียกว่าอะไร leopard นะครับ นะครับม่วงๆดำๆนะครับ อันนี้ครับ เหมือนเป็นลายหินอ่อน marble นะครับ ต้องบอกงั้นนะครับ ว่าเป็นเหมือนลาย marble นะครับ ก็อันนี้เราเลี่ยมไปแล้วนะครับ มาคิวจำปีกรมตำรวจเดี๋ยวผม ตัดเลยแกะเลยวันนี้นะครับ อ่าได้เลขอะไรเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆฮึบ อ้าวอ้าวมานะครับอืม จำปีนะครับ เป็นกระไหล ทองนะครับ ลงยาแดง นะครับเนี่ยด้านหลังเป็นโล่กรมตำรวจนะครับ แล้วก็มีตาแม่กองนะครับแม่น้ำแม่กองใช่ไหมสมุทร สมุทรสงครามนะครับ หมายเลขหนึ่งสามห้าสี่นะครับเห็นไหมครับ หนึ่งสามห้าสี่ สิบสามห้าสี่นะครับ ลองไหมงวดนี้สิบสามห้าสี่ นะครับ เผื่อปู่จะให้โชคนะครับ นะครับ ดูเหรียญซะก่อนนะครับเป็นการคุยพื้นแบบรัศมีเลยนะ สวยมากนะครับคุยพื้นแบบนี้นะครับ สวยจริงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเลี่ยมเลยนะครับ เลี่ยมกรอบไปเลยนะครับ เรียบร้อยโทรศัพท์มาพอดีจบคลิปเลยแล้วกัน